สวัสดีครับผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับวันนี้พามาดูงานส่งมอบนะครับแบบหล่อเซตกำแพงสำเร็จรูปนะครับเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแบบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะครับนี่คือเซตตัวกำแพงสำเร็จรูปนะครับประกอบด้วยสามแบบหล่อแล้วกันด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับแบบหล่อเสา ไอ สิบห้า ยาวสามเมตรเรียงแนวขวางแปดต้นนะครับแล้วก็แบบหล่อแผ่นรั้วห้าแผ่นนะครับยาวสองเมตรเก้าสิบสองแล้วก็ด้านท้ายนะแบบหล่อคานทับหลังนะครับสองแผ่นครับผมโอเคเดี๋ยวไล่ดูกันทีละตัวนะครับตัวนี้คือแบบหล่อเสา ไอ สิบห้า ยาวสามเมตรเรียงแนวขวางแปดต้นนะครับข้อดีนะครับคือมีตัวกั้นเลือกทำความยาวได้นะครับวันนี้ลูกค้าเลือกทำความยาวที่สองเมตรห้าสิบนะครับเราจะใส่ตัวไม้ค้ำไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวหน้าตัดตัวเสานะครับโอเคนี่ก็คือตัวหน้าตัดเสา ไอ สิบห้า นะครับตัวนี้จะไม่ใช่ ไอ สิบห้า มาตรฐานมกนะครับจะเป็นร่องที่กว้างกว่าตรงนี้นะครับร่องจะกว้างเจ็ดเซนนะครับเพื่อใส่แผ่นรั้ว หกจุดห้า เซนนะครับมีความหนาที่หนากว่านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรื้อถอดประกอบทั้งหมดนะครับเปิดด้านข้างนะครับตัวนี้คือน็อตนะครับเราจะถอดทั้งหมดเลยเปิดฝาด้านข้างออกอย่างนี้ไม่สามารถยกชิ้นงานออกด้านบนได้นะครับเพราะติดนะครับด้านล่างนะครับมีมอเตอร์เขย่าให้อย่างนี้นะครับตัวนี้ลูกค้าใช้ไฟสามเฟสนะครับเวลาเราติดตั้งเราจะปรับระดับน้ำให้เรียบร้อยเลยครับต่อมานะครับมาดูแบบหล่อ แผ่นรั้วสำเร็จสิบห้าแผ่นนะครับยาวสองเมตรเก้าสิบสองนะครับทั้งหมด ลักษณะนะครับคือตัวแผ่นเนี่ยครับจะสูง ยี่สิบห้า เซนยาวสองเมตรเก้าสิบสองนะครับเนี่ยครับเรามีตัวอย่างมาให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้เราหล่อมาจากโรงงานแล้วก็มาสาธิตการแกะให้ดูนะครับที่ที่หน้าไซต์งานลูกค้านะครับโอเคมาดูตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้นะครับข้อดีของตัวแบบนะครับไม่ต้องรื้อถอดประกอบเลยนะครับโหลดปูนลงไปยังไงชักแผ่นขึ้นได้เลยนะครับการชักแผ่นเนี่ยใช้แม่แรงยกก็ได้นะครับหรือใช้ตัวคานยกตัวนี้ก็ได้นะครับยกได้ครั้งละสองแผ่นแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับโอเคด้านล่างมีมอเตอร์เขย่าเหมือนกันครับ ต่อมาแบบตัวที่สามนะครับแบบหล่อคานทับหลังนะครับสองแผ่นตัวนี้ลักษณะเป็นตัวทีนะครับ อย่างนี้นะครับร้อยลวด พี ซี วาย สี่เส้นนะครับอย่างตัวแผ่นรั้วนี่ร้อยลวดสามเส้นอย่างนี้นะครับนี่คือตัวอย่างร้อยลวดของมันด้านล่างนะครับติดมอเตอร์เขย่าไว้เหมือนกันนะครับตัวนี้เวลารื้อแบบเนี่ยถอดด้านข้างนะครับเป็นตัวหนอนนะครับตีออกมาแล้วก็เอาฝาออกมานะครับแล้วแกะชิ้นงานออกด้านข้างต่อมานะครับมาดูอุปกรณ์ควบนะที่ใช้ในการทำงานนะครับเครื่องดึงลวดนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับระยะชักหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับตัวไฟสามเฟสโอเคเป็นตัวรุ่นใหม่ของเรานะครับต่อมาก็พวกอะไหล่ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นกิ๊บล็อก ที สิบหก สี่มิลทั้งเซตนี้นะครับใช้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าชุดนะครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยกิ๊บล็อกอย่างเดียวก็ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วครับต่อมาด้วยอะไหล่ต่างๆนะครับเหล็กเสียบเอาหัวแผ่นนะครับไว้เสียบทำแผ่นนะครับ ให้แผ่นเป็นรูนะครับเพื่อยกออกได้นะครับตัวนี้นะครับไว้สำหรับยกแผ่นนะครับตัวนี้ไว้ทำยกแผ่นสำหรับคานแผ่นพลาสติกนะครับใส่กิ๊บล็อกน็อตตัวล็อกแกน ไอ สิบห้า นะครับตัวปลดกิ๊บล็อกนะครับตัวหนอนของตัวคานทับหลังนะครับนี่ตัวเว้า ปีกคานทับหลังนะครับ ตัวชักร่องนะครับ ตัวเกี่ยวร่องตะขอนะครับ อันนี้ก็คือตัวสำรองตัวกั้นเสา ไอ สิบห้า ตัวนี้ปอกไว้สำหรับตัดลวดนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นน้ำยาเร่งปูน น้ำยาทาแบบนะครับ โดยพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา training การทำงานกันนะครับ ว่าการทำงานเนี่ยจะขั้นตอนการทำงานบ้างเวลาทุกครั้งเรามาส่งแบบหล่อให้ลูกค้านะครับ เราก็จะสาธิตการทำงานนะครับ เดี๋ยวรอ วันนี้จะใช้ปูนแผ่นด้วยนะครับและคาดว่าจะทำงานได้ไวนะครับ แล้วก็ ปูนจะสวยสม่ำเสมอนะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทาน้ำมันที่ตัวแบบนะครับ วันนี้เราใช้ตัวน้ำมันทาแบบโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่ขวดน้ำมานะ ตัวนี้จะได้ข้อดีนะครับในเรื่องความสะอาดนะครับ ผิวตัวชิ้นงานจะขาวนะครับ แล้วก็เอ่อเอาออกได้ง่ายนะครับ วันนี้เราอุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะครับ เราใช้ผ้าทาไปก่อนนะครับ ลูกค้ายังปั๊มลมยังไม่มีมาให้ ก็ชุบน้ำมันนะครับ แล้วก็มาทารูปๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาทาน้ำมันที่ตัวแผ่นรั้วต่อนะครับ สังเกตนะครับตัวแผ่นรั้วเนี่ยร่องมันเล็กมากนะครับ ใช้มือไม้เนี่ยเข้าลำบากนะครับ แนะนำครับเป็นยังไงเป็นปั๊มลมกาพ่นเนี่ยจะสะดวกที่สุดนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ มือไม้มันจะเข้ายากคนทำงานยากนะครับ ให้มีปั๊มลมจะดีที่สุดนะครับพ่นอย่างเดียวเสร็จไวนะครับ อันนี้เรามาติดตั้งครั้งแรกเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พร้อม หลังจากทาน้ำมันทาแบบแล้วนะครับ ก็จะมาร้อยลวด PCwire นะครับ ตัวนี้ร้อยในตัวเสา ไอ สิบห้า นะครับ ถึงเราทำเสาที่สองเมตรห้าสิบนะครับ แต่ยังไงก็ยังต้องตัดลวดที่ความยาวสามเมตรสี่สิบนะครับ เพราะว่างานคอนกรีตแรงเนี่ยจำเป็นต้องร้อยลวดทะลุแบบนะครับ ไม่งั้นดึงลวดไม่ได้ ก็แนะนำนี่ครับใส่ให้ง่ายนะครับ ใส่เส้นล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เส้นบนอ่าทีนี้ใส่เส้นล่างไปแล้ว ด้านนี้นะครับ เอาคานนี้ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเอามือไม้เราสอดเข้าไปได้อย่างนี้ จะสะดวกนะครับ ถ้าวางชิดเลยมือเข้ายากนะครับ ลวดนะครับ ยิ่งตัดยาวยิ่งทำง่ายนะครับ แต่ยิ่งตัดสั้นยิ่งทำยาก แต่ก็สวนทางนะครับ ตัดยาวมากไปก็เปลืองต้นทุนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ลวดตัวเสา ไอ สิบห้า เรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ลวดตัวแผ่นรั้ว สิบห้า แผ่นนะครับ ตรงนี้เราใส่แค่ สอง แผ่นนะครับ ด้านข้างนะครับ เมื่อกี้คุยกับทีมช่างแล้ววันนี้ทีมช่างไม่พร้อมนะครับ ก็เลยขอเทแค่นิดเดียวก่อน ยังไม่เทครบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าครบทั้งหมดนี้ทีมช่างทางนี้คนไม่พอทำไม่ทัน ทีนี้มาใส่ตัวคานทับหลังครับ คานทับหลังจะมีความวิเศษตรงเว้าคานทับหลังนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไว้ใส่หลบปีกเสา ไอ สิบห้า นะครับ เรายัดฟองน้ำเข้าไปเพื่อป้องกันปูนเข้าไปอยู่ในตัวกั้นนะครับ โอเค อันนี้พี่ต้องเห็นนะ ใส่หัวท้ายทั้งสองด้าน ยัดฟองน้ำเข้าไป กันปูนเข้าไปอ่าทีนี้จะใส่ลวดนะครับ ให้ทะลุตัวเว้าคานทับหลังนะครับ อ้าวเอามือจับไว้ เอาดึงออกมา ดึงออกมาใส่เลย โอเค ได้ไหมโอเค อ่า ใส่ได้นะ โอเค เนี่ย ตัวนี้มีฟองน้ำอยู่ อ่า แล้วดันเข้าไปเลย ดันมาเลย มาโผล่มาทางนี้ อ่า พี่มาดู พี่มาดูตรงนี้ พี่มาดูตรงนี้ นะ ลองใส่ทะลุฟองน้ำไปนะครับ ตัวนี้ไว้หลบปีกเสาไอนะพี่ ที่เราทำเนี่ย โอเค อ่ะก็ร้อยทะลุมาทางนี้ครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งเส้น โอเค เส้นต่อมา ทำทีละเส้นนะครับ ไม่งั้นมันจะสลับซ้ายขวากันวุ่นเลย อันนี้นะครับก็ ดึงลวดเสร็จเรียบร้อย เทปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยจริงไหมเรียบร้อยจริงครับ ก็คือลูกค้าทีมงานไม่พอนะฮะ ก็เลยขอเทแค่อย่างละร่องสองร่องพอ เพื่อดูขั้นตอนการทำงานเบื้องต้นนะครับ อย่างตัวนี้เสา ไอ สิบห้า นะครับ เทที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวกั้นเนี่ยครับ เราใช้ตัวกั้นแล้วก็เอาไม้มาค้ำอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ตัวกั้นไหลนะครับ เมื่อโดนปูน ยันเข้ามานะครับ เทเสร็จแล้วก็ล้างแบบอย่างนี้ครับ แบบจะได้ใหม่ๆนะครับ น้ำฉีดได้เลย เพราะว่าฝนตกครับวันนี้ ดีนะครับติดตั้งเสร็จก่อน ต่อมาตัวแผ่นรั้วสิบห้าแผ่นนะครับ เทได้ร่องเดียวนะครับ แล้วก็ทำการชักร่องนะครับ อันนี้เป็นการชักร่องครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวรอให้ปูนเซ็ตตัวอีกนิดนึงนะครับ เราจะชักร่องขึ้นรูปอีกครั้งหนึ่ง โอเค ส่วนแบบรอครั้งหลังไม่ได้เทนะครับ แต่ดึงลวดให้ดู ดึงลวดเส้นล่างอะไรไปแล้วนะครับ ก็โดยประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับเราก็กำลังชักร่องนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่เป็นการชักร่องครั้งที่สอง หลังจากที่เสร็จขึ้นรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า ก็พอเป็นเค้าโครงแล้วนะ พอเป็นเค้าโครงแล้ว เดี๋ยวมันยังมีความเหลวอยู่นะ ยังนิ่มๆ ยังไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไล่น้ำพวกนี้ออกไปนะครับ ถึงจะขึ้นรูปได้ดี สุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทำการชักร่องขึ้นรูปเสร็จแล้วนะฮะ ดูนะครับ นี่คือร่องที่ชักขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเหลี่ยมเป็นสันดีนะครับ มีช่วงท้ายๆนี่เละหน่อยครับ พอดีเขาล้างโต๊ะแล้วก็ฉีดน้ำไปโดน ไม่เป็นไรฝากด้วยนะครับสำหรับแบบหล่อคอนกรีตอัดแรงครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝากติดตามได้ใน YouTube Facebook ไลน์ แอด และก็ TikTok นะครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ